สวัสดีค่ะ พบกับ Your Nutrition สารอาหารสุขภาพกับนักกำหนดอาหารค่ะ วันนี้พี่ตู่จะมาชวนคุยในหัวข้อทำไมเมื่อเป็นมะเร็งแล้วควรจะกินไข่ขาวค่ะ เนื่องจากไข่ขาวถือว่าเป็นโปรตีนคุณภาพดี ราคาถูก ย่อยดูดซึมง่าย และมีไขมันน้อยกว่าโปรตีนชนิดอื่นๆ โดยทั่วไปจึงแนะนำให้กินไข่ขาวค่ะ แต่ที่จริงแล้วยังมีโปรตีนคุณภาพดีชนิดอื่นๆ โปรตีนคุณภาพดีคือ โปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม โปรตีนจากพืช เป็นต้นค่ะ ซึ่งโปรตีนเหล่านี้เราสามารถใช้ทดแทนไข่ขาวได้ค่ะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องกินไข่ขาวเพียงอย่างเดียว ถ้าผู้ป่วยท่านใดต้องการกินโปรตีนที่เพิ่มมากขึ้น หรือแพทย์แนะนำให้รับประทานโปรตีนเพิ่มมากขึ้น สามารถเลือกโปรตีนคุณภาพดีชนิดอื่น ๆ ที่ใช้ทดแทนไข่ขาวได้ค่ะ โดยมีหลักการเทียบง่าย ๆว่า โปรตีนไข่ขาว 1 ฟอง จะเท่ากับเนื้อสัตว์ต้มสุก 1 ช้อนโต๊ะ หรือนมประมาณครึ่งแก้วค่ะ